ช่วงสุดท้ายวันนี้จะมาคุยมุมคิดดีๆให้กับพวกเราฟังนะครับพอดีอ่านจาก Achieve มา2เล่มนะครับแล้วก็รู้สึกดีอย่างเลยนะฮะแล้วก็จริงๆผมก็มักจะเอาเรื่องเหล่านี้มาพูดกับพวกเราแล้วนะครับเอาว่าแบบสบายๆเนาะเหมือนกับได้ทบทวนนะครับบางทีเราอยู่ แอมเวย์ มายาวๆเนี่ยครับทักษะอื่นเราเป็นหมดแล้วล่ะ นะแต่สิ่งที่เราจะต้องพัฒนานะครับแล้วก็คงรักษาไว้เสมอนั่นคือความคิดที่ถูกต้องครับทุกคน ความคิดที่ถูกต้องเนี่ย เราจะต้องรักษาและดำรงไว้นะครับ เราจะต้องตรวจสอบบ้างนะครับว่าตัวเองเนี่ยยังมีมุมความคิดเรื่องราวบางอย่างที่ถูกต้องไหมเพราะว่า แอมเวย์ เนี่ยเป็นเรื่องที่พิเศษนะ คืออยากให้พวกเรารัก แอมเวย์ ครับทุกคน เราจะไม่มีปัญหากับการทำธุรกิจนี้เลยถ้าเรารัก แอมเวย์ ปัญหาของเราทั้งหมดถ้ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าใกล้หรือไกล มันอาจจะเกิดจากจุดหนึ่งที่เรารัก แอมเวย์ ไม่จริง เพราะถ้าเรารักจริงรักอย่างถูกต้อง แล้วเราเข้าใจอย่างถูกต้องตั้งแต่แรกๆเนี่ยครับผมคิดว่า มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นหลักให้กับตัวเองเป็นหลักให้กับองค์กรมันจะทำให้เราเนี่ยไม่เขว ในโอกาสที่กำลังอยู่ในมือเรา ธุรกิจนี้มันจะต้องนำด้วยความเชื่อมั่นที่ถูกต้อง เราต้องแสดงตัวนะครับทุกคนว่าเราเป็นคน แอมเวย์ ที่รัก แอมเวย์ แบบถูกต้อง เราไม่ได้รักแค่เงิน แอมเวย์ แต่เรารักโอกาส แอมเวย์ ที่อยู่ในมือเรา แล้วก็เราอยากส่งต่อโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างเราด้วยนะครับแรกๆคนรอบข้างเราก็อาจจะไม่เข้าใจมายุ่งอะไรที่นี่ แต่ถ้าเรายืนหยัดนะฮะบนความคิดและหลักการที่ถูกต้องและเรารัก แอมเวย์ อย่างจริงใจเราจะไม่มีวันเลิกจากธุรกิจนี้แน่นอน และเราจะไม่มีวันที่จะมีปัญหาในธุรกิจนี้ครับถ้าเราได้เรียนรู้หลักความคิดที่ถูกต้องนะครับประมาณนั้นเนาะทีนี้ผมขอพูดผ่านสไลด์แล้วกันนะโอเคครับทุกคนครับจะเป็นช่วงเวลาที่ อยากเจอพวกเรานะอยากคุยกับพวกเราเรื่องพวกนี้ครับ เรื่องอื่นจริงๆพวกเราเรียนรู้ได้ไม่ยากเนาะแต่สำหรับผมเองเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผมชอบนะและมีความสุขนะครับที่จะได้แลกเปลี่ยนเรื่องเหล่านี้กับพวกเรานะครับ เรื่องของแนวคิดธุรกิจแอมเวย์ครับทุกคน ผมเองเนี่ยเรียกว่าเกิดมาจากการเรียนรู้มุมคิดแนวคิด ของฤทธิ์กเจเลยนะครับผมรู้สึกว่าชอบและก็ศรัทธาความคิดของผู้ก่อตั้งมากๆเลยอยากจะเอาสิ่งเหล่านี้ค่อยๆสะสมอยู่ในตัวพวกเราครับมันจะทำให้พวกเราเนี่ยรักแอมเวย์อย่างถูกต้องรักแอมเวย์อย่างเข้าใจและก็นำพาองค์กรตัวเองได้อย่างถูกทิศทางบนแนวคิดที่ถูกต้องนะครับ วันนี้สิ่งที่จะมาพูดก็คือความลับของความสำเร็จครับซึ่งความลับของความสำเร็จเนี่ยผมคิดว่าใครๆก็พยายามค้นหาถูกไหมฮะไม่ว่าเราไปอยู่ในโมเดลหรือโอกาสไหนก็แล้วแต่ทุกคนก็พยายามที่จะ ค้นหาความลับที่จะทำให้เราสำเร็จเร็วขึ้นหรือสำเร็จมากๆอย่างเงี้ยครับ หลายคนที่มาอยู่ในแอมเวย์ก็พยายามค้นหาความลับเหมือนกันวันนี้ผมอยากจะเอามุมมองเรื่องความลับของความสำเร็จที่ริชเดอโวสมาสื่อสารกับพวกเรานะครับเอามาถ่ายทอดให้กับพวกเรานักธุรกิจแอมเวย์นะครับนั่นคือในส่วนประเด็นแรกนะครับ ส่วนในประเด็นที่2เนี่ยก็จะเอา3ข้อคิดเพื่อการสร้างธุรกิจซึ่งได้มาจากคปอ.เนาะคณะกรรมการที่ปรึกษาของนักธุรกิจแอมเวย์ ซึ่งเขียนไว้ใน Achieve ก็เป็นอะไรที่ดีเลยซึ่งผมก็พูดให้กับพวกเราอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าอันเนี้ยเราจะได้ฟังสิ่งเหล่านี้จากผู้นำที่ไม่ใช่เป็นผม นะผู้นำที่เป็นคณะคปอ.ของแอมเวย์เขาก็พยายามสื่อสารสิ่งเหล่านี้กับพวกเราซึ่งเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ที่จะเป็นมืออาชีพในอนาคตนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับทีนี้โอเค เรามาดูกันนะครับ ความลับของความสำเร็จ ริชกับเจเขาพูดเอาไว้ว่ายังไงครับริชกับเจเขาบอกว่าเราอยากเผยความลับอย่างหนึ่งให้แก่คุณนั่นก็คือความลับของความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์ เราอยากมอบกุญแจไขประตูแห่งโอกาสของเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จและอนาคตที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างที่ไม่เคยผ่านพบมาก่อนนี่คือสิ่งที่ริชกับเจบอกว่าอยากมอบครับอยากมอบกุญแจ อยากมอบความลับให้กับพวกเราแต่ริชกับเจก็พูดต่อว่า เราอยากทำเช่นนั้นแต่คงทำไม่ได้ครับทุกคนเพียงเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นความลับไม่มีกุญแจใดๆและไม่มีตะเกียงวิเศษให้ขอพรเพื่อความสำเร็จสมใจในการทำธุรกิจหรือกิจกรรมใดๆก็ตาม แต่อย่างไรก็ดี ริชกับเจบอกว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีความลับ นะครับหรือไม่สามารถจะมอบกุญแจแห่งความลับนั้นได้แต่ริชกับเจก็บอกว่า เราขอเสนอแนวคิดสำหรับคุณที่จะประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจอันจะนำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างใกล้เคียงกับความเป็นจริง นะครับ ผมเนี่ยศรัทธานะครับแล้วก็ชอบริชกับเจ เพราะริชกับเจเนี่ยเขาก่อตั้งธุรกิจนี้จากสองมือเปล่าๆจากคนที่มีความฝัน แล้วเขาก็เริ่มต้นสร้างธุรกิจในทุกอย่าง จากศูนย์ก็ว่าได้นะครับเหมือนกับที่พวกเราทำทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วก็แต่ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยจริงๆต้นแบบมาจากผู้ก่อตั้งคือริชกับเจครับเวลาเราไปสปอนเซอร์คนเราจัดประชุมเรานัดประชุมแล้วคนมาไม่มากเหมือนที่คิด หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆที่พวกเราเจออยู่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ที่นักธุรกิจแอมเวย์เจอริชกับเจเขาก็เจอมาหมดแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยครับมันไม่ได้มีความลับใดๆ ปัญญาค้นหาความลับเลยนะครับแต่มันมีแนวคิดบางอย่างที่จะช่วยพวกเราดำเนินธุรกิจได้นะครับแอมเวย์ไม่ใช่ธุรกิจวิเศษนะครับทุกคน ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ที่จะมาก่อนรวยก่อนนะใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเรื่องราวของโอกาสทางธุรกิจที่พิเศษครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า แอมเวย์มันทำให้โอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆมันกลายมาอยู่ในมือของคนธรรมดาธรรมดาแบบพวกเราได้ที่เราอยากเปลี่ยนชีวิตเนี่ยครับทุกคน เพราะฉะนั้นการได้เรียนรู้สิ่งที่ริชเดอโวสกับเจแวนเนี่ยพูดไว้ ผมคิดว่ามันทรงคุณค่ามากเลย ซึ่งแนวคิดที่ริชกับเจได้นำเสนอเอาไว้เพื่อให้พวกเราทุกคนได้ลองประยุกต์เนี่ยในวันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ7ข้อด้วยกันครับซึ่งก็ไม่มีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนแต่ว่าผมคิดว่าเราฟังและเราอ่านไปด้วยกันเนี่ยเราจะได้ข้อคิดครับ เพราะนี่คือสิ่งที่ริชกับเจพูดเองนะครับทุกคน มันเหมือนกับเป็น original อะครับ <laughs> นะมันเหมือนคำสอนจากผู้ที่ก่อตั้งแอมเวย์มากับมือ ให้เชื่อได้เลยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับและในกลุ่มพวกเราเราก็คุยเรื่องนี้กันมาพอสมควรนะครับ โอเคนะครับแนวคิดสำหรับพวกเราทุกคนที่จะประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจแอมเวย์นะครับ เรื่องแรกครับทุกคน จดกันไปได้เลยนะครับ ริชเดอโวสบอกว่าเราต้องรับผิดชอบในการกระทำของเราครับเพราะนี่คือธุรกิจของคุณ รับผิดชอบในการกระทำของตนเพราะนี่คือธุรกิจของคุณ คุณจะต้องระลึกเสมอว่าความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวคุณเองครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆใน Allbest ของพวกเราเราก็ถ่ายทอดกันวันแรกๆเลยนะในการเริ่มต้นธุรกิจเราบอกว่านี่ this is your own business นะครับนี่คือธุรกิจของคุณเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องรับผิดชอบต่อความสำเร็จของเราเองนะครับไม่ว่าความสำเร็จนั้นมันจะเร็วจะช้าจะมากจะน้อยนะครับมันคือเรื่องของเรามันคือผลจากการกระทำของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะรับผิดชอบตัวเองแบบ 100% ไหมครับทุกคน นะครับต้องกล้ารับผิดชอบเพราะนี่ธุรกิจของเรานะครับแต่ความโชคดีของเราในธุรกิจนี้คือเรามี upline เรามีทีมนะครับเรามี sideline นะครับที่คอยช่วยเหลือประคับประคองและเดินไปสู่เป้าหมายของแต่ละคนเราเดินไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนแต่ต้องระลึกเสมอว่า ความสำเร็จขึ้นอยู่กับตัวเราเองครับทุกคน แอมเวย์เป็น simple business นะครับไม่มีเรื่องอะไรยากๆให้เราทำนะครับมีแต่เรื่องง่ายๆเพียงแต่เราต้องตัดสินใจลงมือทำอย่างต่อเนื่องความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นในชีวิตเราแน่นอนนะครับข้อที่2ครับ ลิศกับเจบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายที่แน่วแน่ครับและกำหนดแผนการดำเนินธุรกิจครับอย่าลืมว่านี่คือธุรกิจจริงๆเพราะฉะนั้นเราต้องมีเป้าหมายและเราต้องกำหนดแผนในการดำเนินธุรกิจด้วยเหมือนกับเราทำธุรกิจทั่วๆไปละครับ นะครับลิศกับเจบอกว่าหากคุณพยายามไขว่คว้าทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการคุณจะไม่ได้อะไรเลย ความสำเร็จเนี่ย จะเกิดขึ้นเมื่อคุณตั้งมั่นและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุจุดหมายในแต่ละครั้งดังที่ตั้งใจไว้ครับทุกคน ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับเป็นช่วงต้นปีเป็นเดือนแรกของปีบัญชีเพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายที่แน่ๆและออกแบบกำหนดแผนการบรรลุเป้าหมายหรือแผนการดำเนินธุรกิจเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยจะได้เดินอย่างมีทิศทางนะครับ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นเมื่อเราตั้งมั่นและพยายามอย่างเต็มที่นะครับทุกคน ต้องตั้งมั่นและแน่วแน่และพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นนั่นคือข้อที่2นะครับ อันที่3ครับ แน่นอนครับเราอาจจะเป็นคนใหม่เราอาจจะมีประสบการณ์บางเรื่องบางราวเราอาจจะมีไม่มากพอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการรับฟังคำแนะนำหรือเปิดใจกว้างและพร้อมที่จะยอมรับแนวทางในการสร้างธุรกิจสู่ความสำเร็จครับทุกคนในธุรกิจนี้ในกลุ่มพวกเราผมก็เคยคุยพวกเราฟังใช่ไหมครับว่าแรกๆเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะทำแอมเวย์แบบยากหรือแบบง่ายดี ใช่ไหมครับทำแบบง่ายก็ได้ทำแบบยากก็ได้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำแบบไหนครับทุกคน ถ้าเราเลือกทำแบบยากก็คือเราคิดเองทำเองนะครับเพราะนี่คือธุรกิจของเรา เราอาจจะผิดผิดถูกถูกนะจริงๆมันก็สำเร็จได้ครับถ้าเราเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำแต่มันจะยากสิครับทุกคนแต่สิ่งที่ดีกว่าคือเราทำแบบง่ายกันดีไหมครับคือเรามาเรียนรู้จาก upline เรามาเรียนรู้จากคนสำเร็จเรียกว่าคิดเหมือนทำเหมือนเราจะเริ่มต้นธุรกิจแอมเวย์ง่ายครับ จากที่เราคิดเหมือนทำเหมือนอย่างเข้าใจแล้วว่าทำไมคนสำเร็จเขาทำแบบนี้ทำไม upline แนะนำให้เราทำแบบนี้เราค่อยมาต่อยอดในการคิดเองทำเองในอนาคตก็ยังไม่สายครับทุกคนเพราะนี่ธุรกิจของเราแต่ถ้าเมื่อไหร่เราสลับกันเราคิดเองทำเองซะก่อนเผลอๆบางทีเราอาจจะสะดุดขาตัวเองนะแล้วอาจจะล้มเลิกจากธุรกิจนี้ได้เพราะฉะนั้นง่ายๆครับทุกคนในธุรกิจนี้ออกแบบมาให้เราเรียนรู้จาก upline หรือคนที่สำเร็จในธุรกิจเพราะฉะนั้นการรับฟังคำแนะนำหรือเปิดใจกว้างๆครับ และพร้อมที่จะยอมรับแนวทางในการสร้างธุรกิจสู่ความสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสำเร็จ แอมเวย์ได้ไม่ยากครับอย่างวันนี้พวกเราก็อยู่ในระบบของการสร้างธุรกิจแบบ Allbest เนาะ Allbest Model เรากำลังเริ่มที่จะเปลี่ยนจากธุรกิจ แอมเวย์ ที่ทำแบบออฟไลน์ 100% เรากำลังมาย้ายอยู่ในระบบออนไลน์ community ในแบบ Allbest นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่ผมเองในฐานะที่มีประสบการณ์นะครับให้มุมมองความคิดเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ครับผมเองก็มีไอเดียมีความคิดที่จะนำพาพวกเราให้สร้างธุรกิจในยุคใหม่ได้ง่ายขึ้นนะครับอยู่บนโลกของออนไลน์ไปแต่เรามาแลกเปลี่ยนรับฟังไอเดียต่างๆบอกได้เลยว่างานของเราบนโลกออนไลน์จะสูงมากๆเลยนะและวันนี้เราก็มีทิศทางนะครับพวกเราก็สามารถไปฟังคำแนะนำจากระบบ Allbest Model ผ่านคลิปช่อง YouTube ของเราได้นะครับเพราะงั้นนั่นคือคำแนะนำเบื้องต้นครับที่ผมได้แนะนำให้กับพวกเรานะครับแน่นอนครับมันยังเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องใช้ทักษะและใช้ความพยายามที่จะลองถักทอตามไอเดียที่ออกแบบไว้มั่นใจว่าทุกคนจะทำไอเดียง่ายขึ้นครับแล้วก็จะสำเร็จไปด้วยกัน A70 เราต้องเติบโตเป็นเพชรไปด้วยกันนะครับทุกคน ริทเดอะโวตกับเจแวนได้บอกว่า จงทำในสิ่งที่สำคัญในธุรกิจมุ่งใช้พลังและปัจจัยที่คุณมีไปยังสิ่งที่คุณถนัด และทำได้ดีกว่าที่เหลือจากนั้นให้มอบหมายให้คนที่ถนัดกว่าทำ นี่คือเสน่ห์ของธุรกิจนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เราอยากเก่งทุกเรื่องใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือเราก็ไม่ถนัดในทุกๆเรื่องสิครับทุกคนในธุรกิจแอมเวย์เนี่ยเราทำกันเป็นทีมถูกไหมครับ จุดเด่นของเราจุดแข็งของเราจุดที่เราถนัดนะครับเราก็พยายามทำให้ดีเนาะแล้วก็ balance งานพื้นฐานให้ดีนะครับส่วนสิ่งที่เราไม่ถนัดอาจจะใช้ทีมงานได้ถูกไหมครับ เราอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการทำคอนเทนต์เราอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการทำคลิปหรือทำกราฟิกอย่างเงี้ยแต่พอเรามาอยู่ในทีมของ Allbest แบบนี้เราก็เติบโตได้ที่จะทำให้เกิดเป็นกลุ่มฐานลูกค้าเพราะว่าคอนเทนต์ของเราก็นำไปสู่ความเชื่อมั่นให้ผู้คนได้เข้าใจเรื่องสินค้าในเชิงลึกมากขึ้นและเราก็ส่งผ่านสิ่งเหล่านี้ไปหาผู้คนด้วยการคลิกนิดหน่อยแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเป็นทีมเก่งสำเร็จทุกคน เราไม่จำเป็นต้องถนัดทุกเรื่องนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เป็นงานพื้นฐานสิ่งที่เราต้องทำเองอย่างเช่นอะไรบ้างครับ เราพาตัวเองมา meeting ได้ไหมครับการพาตัวเองเข้าอยู่ที่ประชุมมอบหมายให้คนอื่นไม่ได้หรือว่าการเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์เนี่ยอันนี้หน้าที่สำคัญ เราอย่าไปเป็นภาระคนอื่นนะครับ การสปอนเซอร์คน เพื่อสร้างเป็นลูกค้า อันนี้เราก็จำเป็นได้ทำด้วยตัวเองเนาะหรือการที่สปอนเซอร์ผู้คนให้เข้าใจโอกาสเราอาจจะทำได้ด้วยตัวเองหรือบางทีเราอาจจะทำงานคู่กับ upline ได้สิ่งพื้นฐานสำคัญ M บวก 3S พื้นฐานสิ่งที่เราจะต้องพยายามทำให้เป็นนะฮะส่วนอื่นๆภารกิจอื่นๆนะครับเราก็ช่วยกันทำนะครับ อันที่5ครับ นี่ลิทเดอะโวตกับเจเวได้บอกว่า อย่ากลัวที่จะผิดหวังครับทุกคนเพราะว่านั่นมิได้หมายถึงความล้มเหลวหากแต่เป็นบทเรียนที่จะสอนให้เราเมื่อผ่านพ้นเหตุการณ์นั้นมาครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องความผิดหวังหรือความล้มเหลวเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นความล้มเหลวจริงๆนะครับมันแค่อะไรความล้มเหลวชั่วคราวความผิดหวังเราอาจจะสปอนเซอร์คนไม่ตอบรับเรานะครับยัง anti อยู่หรือเราไม่แนะนำสินค้าก็เขายังไม่ซื้อเขาคิดว่าแพง สิ่งเหล่านี้มันมาทดสอบจิตใจเราเสมอนะครับ แต่ว่านั่นคือเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับเพราะงั้นอย่ากลัวที่จะผิดหวัง เราแค่เอาทุกอย่างที่เรายังทำไม่สำเร็จเนี่ยกลับมาเป็นบทเรียน แน่นอนครับไม่ว่าเราจะตั้งใจขนาดไหนก็แล้วแต่ ก็จะมีคนปฏิเสธเราอยู่ดีครับทุกคน เราก็เดินข้าม ความผิดหวังความไม่ได้ดั่งใจให้ได้อย่างมีความสุขอย่างมีทัศนคติที่ถูกต้องครับทุกคนและเอามาเป็นบทเรียนนะครับข้อที่6ครับ ลิตเติ้ลเวิร์กกับเจแมนได้บอกว่าให้เรารักษาทัศนคติที่ดีครับมองโลกในแง่ดีไม่ท้อแท้หมดกำลังใจในความสามารถที่ตนมีพร้อมเสมอที่จะลงมือทำในสิ่งที่ดีที่สุดแม้ว่าผลจะออกมาไม่ดีนักก็ตามก็เหมือนที่ผมพูดไปตะกี้นะครับเพียงแต่เราตั้งใจทำให้ดีขึ้นอีกทำให้ดีขึ้นอีกเพราะเราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะไม่เก่งใน แอมเวย์ นะ เมื่อก่อนผมก็กลัวนะเอ๊ะดูไปที่องค์กรนะเอ๊ะเขาทุกคนจะเก่งได้ไหมเนาะผมบอกได้เลยว่าจากประสบการณ์ที่ผมเดินผ่านมาไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเราจะไม่เก่งแอมเวย์เพราะว่าการเก่งของแอมเวย์อันดับแรกเลยนะครับทุกคนอยู่ยาวครับอยู่นาน อยู่ในบรรยากาศที่ต่อเนื่องแล้วก็พยายามที่จะลงมือทำด้วยตัวเองสม่ำเสมอไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรได้ก็ได้ไม่ได้ก็เดินต่อสปอนเซอร์ได้ก็ดีใจแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนสปอนเซอร์ไม่ได้ก็ next ไปคนถัดไปแนะนำสินค้าได้ก็ช่วยเหลือผู้คนใช้สินค้าอย่างถูกต้องแนะนำไม่ได้เราก็ next ไปคนถัดไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นการทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆต่อเนื่องบนเป้าหมายที่ชัดเจนและแน่วแน่จะเก่งทุกคน ไอ้ไม่ใช่เรื่องยากแต่แรกๆมันดูเหมือนยากแต่หลังจากที่เราอยู่มายาวๆนะครับเราได้ลองเริ่มต้นทำเอาหลัก5ปอมาพูดง่ายๆเอาประสบการณ์เราที่เราใช้สินค้าในการถ่ายทอดทุกอย่างเราทำได้ดีหรือบางทีได้ดีกว่าคนที่เราเคยชื่นชมเขาอีกนะครับบางทีมันเป็นประสบการณ์จริงๆไอ้มันสวยงามนะครับทำในแบบเราที่เรามีความสุขที่จะทำบนข้อมูลและหลักการที่ถูกต้องก็แค่นี้เป็นการรักษาทัศนคติที่ดีมองโลกได้แง่ดีนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่มีอะไรที่เป็นปัญหานะครับจริงเนาะ ปัญหาที่เราคิดว่าเราจะเจอ นะครับทุกคนโดยเฉพาะคนใหม่ๆนะครับปัญหาที่เรากำลังเจอหรือคิดว่าจะเจอในอนาคตนะครับ คนสำเร็จแอมเวย์ทุกคนเขาเดินผ่านมาหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีใครตายเพราะปัญหาแอมเวย์ จริงไหมไม่มีใครล้มละลายเพราะมีคนปฏิเสธไม่มีแล้วก็ให้เชื่อได้เลยครับว่าไม่ว่าเราจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่หรือไม่เก่งขนาดไหนก็แล้วแต่เราจะหาคนปฏิเสธเรา 100% มันเป็นไปไม่ได้ครับทุกคน เป็นไปไม่ได้ที่เราจะสปอนเซอร์คนไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเราอยู่ในธุรกิจนี้แค่คนเดียวเป็นไปไม่ได้เมื่อเป็นอย่างนี้ธุรกิจเราจะเติบโตแน่นอน จะเติบโตเร็วเติบโตช้า ก็ใจเย็นครับบางช่วงมันอาจจะเติบโตช้าบางช่วงมันอาจจะเติบโตเร็วครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนลองตั้งใจนะครับกับเป้าหมายตัวเองนะรักษาความคิดดีๆรักษาทัศนคติถูกต้องศึกษาความคิดของคนสำเร็จเนาะถ้าเราได้เรียนรู้จากความคิดของคนสำเร็จเราก็สามารถจะรักษาทัศนคติที่ดีและมองโลกที่ดีอย่างเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับทุกคนเนาะโอเคข้อที่7ครับข้อสุดท้ายสำหรับแนวคิดที่พวกเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินธุรกิจเนาะริกเจบอกว่าให้ภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จ เต็มใจแบ่งปันความปรารถนาดีที่มีให้แก่กันในโลกธุรกิจแอมเวย์ซึ่งผู้อื่นอาจจะไม่มีแต่สิ่งนี้มีอยู่ในตัวทุกคนครับ You first me second คุณก่อนผมที่หลัง ช่วยเหลือคนอื่นสำเร็จเรายิ่งสำเร็จตามแผนการตลาดแอมเวย์ People helping people นั่นคือคอนเซ็ปต์ของธุรกิจแอมเวย์บุคคลช่วยเหลือบุคคล เราช่วยเหลือให้ผู้อื่นช่วยเหลือตัวเองได้หลักการแค่นี้ ถ้าเราสปอนเซอร์คนเข้ามาเราอาจจะได้ ABO นะครับวันนี้เราเรียนรู้จาก upline มาแล้วว่า upline ช่วยเหลือให้เราเข้าใจธุรกิจได้ไง พูดแผนได้ยังไงทำทุกเรื่องที่จำเป็นต้องทำได้ยังไง หลักคิดหลักการที่ดีทัศนคติที่ถูกต้องมันเป็นยังไงในธุรกิจนี้เราก็เอาสิ่งเหล่านี้ถ่ายทอดลงไปสู่ผู้คนในการช่วยเหลือผู้คนนะครับ ถ้าเราสปอนเซอร์ผู้คนเข้ามาเป็นลูกค้าประจำหลักการของเราคือก็แลกเปลี่ยนให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับการใช้สินค้าที่ถูกต้องเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีประสบการณ์ที่ดีกับการใช้ผลิตภัณฑ์แอมเวย์ออกแบบมาดีแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลผู้คนให้ใช้สินค้าอย่างถูกต้องทุกคนจะประทับใจในสินค้าแอมเวย์แน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้หลักการแบบนี้ธุรกิจเราจะสั่งสมผู้คน อยู่ในธุรกิจเราเกิดขึ้นแน่นอนครับ แรกๆเนี่ยเหมือนเราทำอยู่คนเดียวถูกไหมครับทุกคน มันเหมือนเราอาจจะต้องใช้ความพยายามมากใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่เราช่วยเหลือให้คนเข้าใจธุรกิจนี้แล้วเขาทำเป็นเหมือนเรา มันเหมือนมีพลังทวีคูณมันเหมือนมีระบบเลเวอเรจคานงับใช่ไหมครับมันทำให้เราเบาแรงขึ้นเห็นไหมฮะ ผมคิดว่าน่าภาคภูมิใจในความสำเร็จแบบแอมเวย์คือความสำเร็จของเราเกิดจากการที่เราช่วยเหลือคนอื่นเป็นความสำเร็จนี้มันมีคุณค่าตลอดไป หลักการแบบนี้มันทำให้ธุรกิจนี้แข็งแกร่งมั่นคงต่อเนื่องยาวนาน เพราะมันอยู่บนหลักการที่ people helping people บุคคลช่วยเหลือบุคคล เพราะเราลองทบทวนในความคิดของตัวเองดูนะครับวันนี้เราอยากสำเร็จกันทุกคนละครับแต่เราใช้หลักการนี้อยู่ไหม เราอยากขายสินค้าให้ได้ เราอยากสปอนเซอร์คนได้ แต่เรามีหลักการ people helping people อยู่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้หลักการ people helping people คือบุคคลช่วยเหลือบุคคลให้สำเร็จนะครับ ธุรกิจเราจะเกิดขึ้นได้ไม่ยากเลยครับทุกคน เพราะฉะนั้นลองประยุกต์หลักคิดและแนวคิดทั้ง7ข้อนี้ที่ Rip the World กับ Jay Wendell เอามาฝากพวกเรานะครับ บางทีเนี่ยอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายๆที่จะทำให้เป็นจริงแต่บ่อยครั้งที่ความสำเร็จมักจะเป็นของผู้ที่มุมานะทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ และใช้ความคิดเพื่อสร้างสรรค์ทุกสิ่งให้เป็นเรื่องง่ายและนั่นย่อมไม่ใช่ความลับเลย เพราะฉะนั้นจริงๆความลับที่แท้จริงมันไม่มีนะครับมาดูในส่วนที่2ครับซึ่งเป็น3ข้อคิดเพื่อสร้างธุรกิจครับผมอ่านของคณะกรรมการที่ปรึกษานักธุรกิจแอมเวย์ซึ่งเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรและสูงขึ้นไปนะเขาได้เขียนเอาไว้ใน Achieve ก็อยากจะมาคุยให้พวกเราได้ลองทบทวนนะครับว่า3ข้อคิดที่เขาเขียนเอาไว้มันดียังไงครับ นะอันแรกครับเขาพูดถึงคุณค่าของความสำเร็จครับทุกคน เขาบอกวันหนึ่งคนที่ตั้งใจจะประสบความสำเร็จเราแทบไม่เคยเห็นคนที่ตั้งใจเรียนรู้อดทนและพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอแล้วไม่ประสบความสำเร็จสำหรับแอมเวย์แล้วเนี่ยสิ่งที่เราแลกนั้นกลายเป็นความสำเร็จได้เรามีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเราจะมีรายได้ที่มากขึ้น เราจะมีรายการท่องเที่ยวที่สุดพิเศษที่กำลังรองรับเราอยู่ ชีวิตก็จะสะดวกสบายมากขึ้นความมั่นคงที่มากขึ้น โอกาสที่กว้างขึ้นความรู้ที่มากขึ้นความภาคภูมิใจในตัวเองการได้รับการยอมรับและการชื่นชมจากคนรอบข้างสิ่งเหล่านี้ผลลัพธ์ของความสำเร็จจะกลายเป็นคุณค่าของความสำเร็จก็ต่อเมื่อเรารู้จริงๆว่าเป้าหมายของความสำเร็จที่แท้จริงของเราคืออะไร จุดหมายจุดประสงค์ของชีวิตเราคืออะไร เราทำธุรกิจนี้ไปเพื่ออะไรและเราจะไม่ล้มเหลวอย่างแน่นอนครับอันนี้ชัดเจนแน่นอนถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจในธุรกิจนี้แล้วเราไม่ยอมถอดใจนะครับเราจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนอย่างน้อยที่สุดพวกเราทุกคนจะเป็นแพลตินัมได้แน่นอน แล้วพวกเราจะเป็น Founder Platinum ได้อย่างแน่นอนเป็นความสำเร็จขั้นต้นซึ่งผมคิดว่าก็สวยงามนะครับในความสำเร็จระดับนี้ครับไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับการเป็น Founder Platinum ได้ในวันนี้นะครับรายได้บวกลบเป็นแสนเลยนะครับต่อเดือนนะวันนี้เปลี่ยนชีวิตหลายๆคนแน่นอนนะครับแล้วก็บนโอกาสเดิมๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะให้รายได้ระดับนี้ความมั่นคงระดับนี้ได้นะครับแต่ แอมเวย์ เนี่ยหยิบยื่นโอกาสนี้กับพวกเราทุกคนเป็นความสำเร็จขั้นต้นซึ่งผมคิดว่าก็สวยงามนะครับ อันที่สองครับก็บอกให้มีทัศนคติต่อการทำธุรกิจที่ดีครับการเป็นนักธุรกิจที่ดีก็ไม่ต่างจากอาชีพอื่นครับ แต่งานนี้มีสิ่งพิเศษกว่าตรงที่ว่าเรามีโอกาสได้สัมผัสและมีอิทธิพลต่อความคิดและชีวิตของผู้อื่นโดยตรง และการเป็นตัวอย่างที่ดีเป็นสิ่งที่ต้องทำและระลึกไว้เสมอเพราะว่ามีผู้คนฝากความหวังไว้ที่เรา คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในธุรกิจนี้ น้อยคนที่จะรู้ว่าทำอะไรได้อะไรที่ไม่ควรทำเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนที่เป็นผู้นำเราจึงต้องปฏิบัติทุกอย่างด้วยความคิดที่ดีและความปรารถนาดีก่อนทุกอย่างจึงจะตามมาประกอบกัน สิ่งท้าทายของผู้นำทุกคนคือการที่ยังคงปฏิบัติตามนี้จนถึงปลายทางของความสำเร็จครับตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะครับเพราะงั้นการที่เราฝึกที่จะเป็นผู้นำที่ดีขององค์กรของเราจะทำให้ผู้คนที่เดินตามเรามาโชคดีจริงไหมครับเพราะงั้นจงทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องบนความคิดที่ดีบนความปรารถนาที่ดีต่อทุกคนนะครับ ข้อสุดท้ายครับใน3ข้อคิดเพื่อการสร้างธุรกิจจากคบอ.ครับเขาบอกการระลึกถึงคุณค่าของโอกาสธุรกิจแอมเวย์ ทุกวันนี้ผู้นำหลายคนมีธุรกิจของตัวเอง มีบริษัทแต่ไม่ต้องมีพนักงานจ่ายภาษีตามกฎหมายนะครับถูกต้องเลยนะครับมีรายได้สม่ำเสมอโดยที่ไม่ต้องทำบัญชีเองไม่ต้องผลิตสินค้าไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่มีเจ้านายไม่มีความกดดันใดๆจากคนอื่น เพราะธุรกิจนี้ออกแบบมาให้เราอิสระตั้งแต่แรกแล้วนะและวันนี้เราก็มีธุรกิจทั้งออฟไลน์และออนไลน์โดยที่ไม่ต้องลงทุนเองมีเพื่อนร่วมธุรกิจที่ดีที่แบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับมีชีวิตที่ดีในสไตล์ของเราเองนะครับทั้งหมดเนี้ย ทำให้เราเห็นชัดเจนว่าแอมเวย์ทำและมอบให้ผู้คนมากมายบนโลกนี้ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีนะครับนะเพราะฉะนั้นแอมเวย์ไม่ใช่แค่โอกาสที่ดีครับ แต่อาจจะเป็นโอกาสเดียวในยุคนี้ที่ให้ได้ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยด้วยเงินเพียง900 บาทและใช้ความพยายามส่วนบุคคลที่เรามีกันทุกคนเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่คือคุณค่า เพราะฉะนั้นเราเห็นคุณค่าต่อโอกาสที่อยู่ในมือเราขนาดไหนครับทุกคนเพราะฉะนั้นให้คุณค่ามันเยอะๆครับแล้วเราจะรู้สึกมีคุณค่าด้วยแล้วก็โอกาสที่เรานำสื่อสารกับผู้คนเนี่ยมันก็จะดูมีคุณค่าด้วยครับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องระลึกอยู่เสมอถึงโอกาสที่ได้รับจากริชกับเจและได้รับโอกาสจากพนักงานและผู้บริหารบริษัทซึ่งเป็นสตาฟดูแลธุรกิจนี้กับเรานะครับแล้วเราก็ได้รับโอกาสจาก upline ทุกระดับชั้นนะครับ upline ทุกระดับชั้นถึงแม้ว่าจะทำงานกับเรามากเราน้อยก็แล้วแต่แต่ทุกคนมีผลที่ทำให้เกิดเราวันนี้จริงไหมครับ ถ้าไม่มี upline คนใดคนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่มีเราเลยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นการรู้สึกขอบคุณ upline ทุกระดับชั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากไม่ว่าเขาจะเก่งไม่เก่งเขาจะช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีเขาไม่มีเราในวันนี้นะครับทุกคนมันเกิดเรามาเพราะมี upline นะครับเป็นที่สำคัญก็คือความรับผิดชอบ ความเป็นผู้นำการรักษากฎระเบียบจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับองค์กรและเพื่อความเป็นธรรมต่อผู้อื่นซึ่งอันนี้สำคัญมากเราต้องรับผิดชอบครับทุกคน เราต้องเป็นพลเมืองที่ดีของผู้นำแอมเวย์ในการเป็นตัวอย่างที่ดีและก็อยู่ในกฎระเบียบจรรยาบรรณ วันนี้หลายๆคนอาจจะไม่เกี่ยวกับธุรกิจเราเราอาจจะไม่เกี่ยวกับธุรกิจอื่นๆแต่ทุกคนจะมีผลซึ่งกันและกันทำให้บรรยากาศแอมเวย์ทำให้ภาพลักษณ์ของแอมเวย์เนี่ยมันดีในสายตาผู้คนรอบข้างแล้วเราทุกคนไม่ว่าใครที่อยู่ในธุรกิจนี้เราก็ภาคภูมิใจในความเป็นแอมเวย์และก็เราก็ทำแอมเวย์กันง่ายขึ้นถ้าภาพลักษณ์ของแอมเวย์เป็นภาพลักษณ์ที่ดีซึ่งปัจจุบัน ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับ และก็สิ่งเหล่านี้สำคัญในการสร้างธุรกิจที่มีคุณค่าในระยะยาว การทำธุรกิจแอมเวย์เปรียบเสมือนการสร้างครอบครัวเราดูแลลูกของเราอย่างไรเราก็ดูแล downline ของเราเช่นนั้นนอกจากนั้นยังรวมไปถึงการเอาใจใส่ผู้คนรอบข้างในธุรกิจ ทั้งลูกค้าเพื่อนร่วมธุรกิจและผู้หวังด้วยความจริงใจ ผมคิดว่าหลักการพวกนี้3ข้อคิดที่เราได้เรียนรู้จากคปอ.ก็เป็นเรื่องสำคัญว่าทุกคนสำเร็จได้ไม่ยากนะครับ ก็คงจะฝากพวกเราไว้แค่นี้สุดท้ายนะครับ เอาคำพูดของ Rich DeVos มาให้พวกเราตอกย้ำ นะ Basic are forever never stop doing them นะพื้นฐานคือสิ่งที่ดำรงอยู่ตลอดกาลอย่าละเลยที่จะกระทำมันนะครับแอมเวย์เป็นธุรกิจที่ simple simple นะครับมีหลักการพื้นฐานง่ายๆมากมาย อย่างวันนี้ใน7ข้อคิดของ Rich DeVos กับ3ข้อคิดของคปอ.ก็น่าจะเป็นพื้นฐานอันหนึ่งครับที่จะช่วยขัดเกลาให้พวกเราได้มีมุมคิดที่ดีที่ถูกต้องนะฮะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจกับทุกๆคนในการเติบโตและสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับผมก็คงจะฝากมุมคิดข้อคิดดีๆไว้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับทุกคน